สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้เป็นคลิปรถจักรยานยนต์ Honda Wave 125i รุ่นไฟหน้า LED นะครับ รุ่นนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นปีอะไรนะครับ ก็ให้ FC ดูไฟท้ายดูก็แล้วกันนะ นี่ฮะไฟท้ายประมาณนี้นะครับ รถคันนี้ใช้งานมา 13,000 กว่ากิโลนะครับ สำหรับอาการรถที่เจอในวันนี้นะครับ ก็คือเปิดกุญแจ แล้วหน้าจอก็ไม่ทำงานใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นี่ฮะ สตาร์ทมือก็มีนะ แต่ใช้งานไม่ได้เพราะไฟหน้าปัดไม่ขึ้นนะครับ เราก็มาสตาร์ทเท้าดู ขออนุญาตนะครับ สตาร์ทเท้าติดนะ แล้วก็ ไฟหน้าปัดเขาก็จะขึ้นนะครับ แต่เขาก็จะกระพริบแบบนี้นะฮะ ก็เป็นสัญญาณเตือน เรื่อง แบตเตอรี่นะฮะไฟหมดนะฮะหรือว่าแบตเตอรี่เสื่อมอายุการใช้งานนะ หรือว่า แบตเตอรี่เขาไม่รองรับไฟแล้วนะเดี๋ยวเราก็ มาลองเป็นแบตเตอรี่ดูก่อนก็แล้วกันเพราะว่าปกติรถ ถ้าแบตเตอรี่ปกตินะเราเปิดกุญแจก็ ไฟหน้าปัดก็จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลอง เช็คเบื้องต้นก่อนก็แล้วกันเรา จะมา เปลี่ยนแบตเตอรี่กันก่อนก็แล้วกันนะครับ ในส่วนแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ตรงนี้นะฮะ จะมีน็อต4แฉก2ตัว เราก็ถอดฝานี้ออกมา น็อตก็จะเป็นน็อตเบอร์8นะครับนี่ฮะ เวลาถอดนะครับระวังเดือยตัวนี้หักนะครับ หลังจากที่เราได้ถอดฝาครอบ แบตเตอรี่ออกแล้วนะครับ เราจะมีน็อตเบอร์ 8 อีกหนึ่งตัวนะฮะตัวนี้ฮะ เป็นน็อตเบอร์ 8 ที่ว่า ปิดฝาครอบแบตเตอรี่อยู่ทางด้านในครับ ในส่วนนี้ก็คือเป็นฝาครอบด้านตัวนอกนะฮะ ก็จะมี2ชั้นนะสำหรับ การที่เราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ ของรถรุ่นนี้นะครับ สีแดงก็คือขั้วบวก เห็นตามหลักการเขาบอกว่าเวลาถอดขั้วแบตเตอรี่นะ เห็นเขาบอกให้ถอดขั้วลบก่อน แล้วจึงค่อยถอด ขั้วบวกที่หลัง แล้วก็สามารถดึงแบตเตอรี่ออกมาได้เลยนะครับ นี่คือแบตเตอรี่ที่ ติดรถมานะ วิธีสังเกตว่าแบตเตอรี่ ที่ติดรถมา เขาจะมีสัญลักษณ์ของเขาโดยเฉพาะนะก็คือ ปีกนกตรงนี้ครับนี่ ตรา Honda ที่มีปีกนก ตรงนี้ แล้วก็แบตเตอรี่ของเขา เขาจะใช้เป็น4โวลต์นะครับเนี่ย อันนี้คือ ติดรถมาโดยตรงนะจากศูนย์โดยตรงนะครับแต่ถ้าเรามาเปลี่ยนทางข้างนอกแล้วอ่ะ ในจุดนี้ครับเขาก็จะเป็น5โวลต์ เขาก็เรียกว่าเป็นแท้แบบแท้โรงงานนะอันนี้เป็นแท้จากศูนย์โดยตรงนะครับที่ เราได้ออกรถ จากร้านมาแล้วก็จะใส่แบตเตอรี่ที่มีตาปีกนกด้วยนะครับ เขาก็จะมีอยู่2ยี่ห้อนะ ในตระกูล Honda Wave อาจจะมี Yuasa เดี๋ยวนะฮะก็จะเขียน Yuasa นะครับถ้าเป็นรุ่นก่อนนะที่ผมเห็นแต่รุ่นใหม่ๆก็จะเป็น FB ละ แต่ก็จะมีปีกนกอยู่ตรงนี้เหมือนกัน เนี่ยถือว่าแท้จากศูนย์โดยตรงนะครับ สำหรับแบตเตอรี่นะที่เราได้ ซื้อตาม ร้านอะไหล่ทั่วไปนะเขาก็จะมีเป็น ตัว 5S นะครับ เนี่ยฮะ 4S 4V แบบนี้นะครับ ตามร้านอะไหล่ทั่วไปเขาจะไม่มีขายนะ อันนี้ก็จะมีแต่แท้ศูนย์อย่างเดียวนะครับ ในส่วน 5S เนี่ยเขาก็เรียกแท้เหมือนกันฮะแต่เป็นแท้โรงงาน ไม่ใช่แท้ศูนย์นะเพราะว่า เขาไม่มีตาปีกนกประทับตรงนี้นะครับเนี่ยสังเกตดูนะครับ ถ้าเปลี่ยนศูนย์อ่ะจะมีตาปีกนก เป็นสัญลักษณ์นะครับ อันนี้ผมก็ นำมาเปรียบเทียบเฉยๆนะว่าเราได้ เปลี่ยนแบตเตอรี่ ระหว่างแท้ศูนย์โดยตรงกับแท้โรงงานนะเขาก็จะต่างกันนะครับ 1ต่างที่จำนวน 4V นะครับ แท้ศูนย์ 2อันนี้แท้โรงงานก็จะเป็น 5S นะฮะ อันนี้ที่เขาบอกไว้นะเราก็ไม่แน่ใจว่า แท้ โรงงานหรือว่า แท้ศูนย์ อันไหนจะทนกว่ากันแต่ส่วนมากนะที่ลูกค้าซื้อรถมา แท้ศูนย์ บางลูกผมเห็นใช้ได้ประมาณ3ปีนะฮะ ถ้าเป็นแท้โรงงานก็จะประมาณ ปีเศษๆนะก็ไฟก็ ชาร์จไม่เข้าแล้วนะฮะ ตอนนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เจ้าของรถนะว่าจะเลือกใช้แบบแท้ศูนย์หรือว่าแท้โรงงานนะครับ ถ้าแท้โรงงานก็คือร้านอะไรทั่วไปก็มีขายนะถ้าแท้ศูนย์โดยตรงก็ต้อง เบิกตามศูนย์ ของรถ Honda นะครับนี่ฮะ มาเราก็ มาดูวิธีการใส่แบตเตอรี่แล้วก็มาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูว่า เราใส่แบตเตอรี่แล้วแบตเตอรี่จะ สตาร์ทเครื่องยนต์ติดหรือเปล่านะครับ สำหรับในการใส่แบตเตอรี่ ผมก็ขออนุญาตสอบถามท่านที่ผู้รู้นะว่าการใส่แบตเตอรี่ ขั้วแรกที่เราต้องใส่ คือต้องใส่ขั้วบวก หรือขั้วลบกันก่อนนะฮะ ส่วนตัวผมเองผมก็จะใส่ขั้วลบก่อน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่า เรา ก็ไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่อง ขั้วไฟมานะครับแต่ก็ เราก็ต้องใส่ ขั้วลบก่อน มาใส่ขั้วบวกนะฮะ อันนี้ผมลอง ต้องขันให้แน่นนะครับน็อตขั้วแบตเตอรี่นะ ถ้าไม่แน่นอ่ะเวลาเราขี่ไปอ่ะ เขาจะสะเทือนนะ เดี๋ยวจะอาจทำให้ระบบไฟเรามีปัญหาได้นะ นี่เรา ลองใส่ไว้แค่นี้ก่อนแล้วเรามา เปิดกุญแจแล้วลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูว่า เราใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้ว เครื่องยนต์เขาจะสตาร์ท ติดหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดู โอเค เป็นที่แบตเตอรี่อย่างเดียวนะ ลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับแต่อย่าลืมนะ ก่อนเราสตาร์ทเครื่องยนต์ ไฟสีส้มตรงนี้ต้องให้ดับก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเปิดกุญแจปุ๊บสตาร์ทปุ๊บเลยฮะระบบไฟก็จะสวนกระแสกันนะครับ สตาร์ทง่ายขึ้นเลยครับ ไฟ ตัวสีส้มนะเขาจะดับ พร้อมเสียงปั๊มติ๊กใต้ถังนะครับเนี่ยฮะ ก็จะมีเสียง ปั๊มติ๊กทำงานแล้วก็จะดับแล้วก็ เราก็สตาร์ทเครื่องยนต์ได้ ฮะก็ถือว่าเป็นที่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่หมดไฟแล้วคันนี้ก็ ใช้งานไม่เยอะนะ แค่13,000นะ เพราะถ้าใช้งานเยอะแบตเตอรี่กิโลเขาเยอะกว่านี้แบต เขาถึงจะพังนะครับหรือว่าจะเสียแต่คราวนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ แบตเตอรี่ก็เสื่อมสภาพก่อนนะครับ เราก็มาใส่ฝาครอบ แบตเตอรี่ตัวในก่อน จากที่เราได้ใส่แบตเตอรี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับในคลิปนี้ครอบครัวสายบุญออนทัวร์ก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิป รถจักรยานยนต์ Honda Wave 125i รุ่นไฟหน้า LED นะครับ ไฟท้ายประมาณนี้แหละครับ พอ Honda Wave 125i โอ้โหมีหลายรุ่นเลยทีเดียวนะฮะ ท่านใดที่มีอาการ เปิดสวิตช์กุญแจแล้วไฟหน้าปัดไม่ติดนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปฟันธงจุดอื่นนะฮะ เราก็ มาลอง เช็คที่แบตเตอรี่ ดูก่อนก็แล้วกันครับ แล้วท่านใดมีปัญหาแบบนี้นะฮะก็ ลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนฮะถ้าเปลี่ยนแบตแล้วไม่ติดก็ ค่อยเช็ค จุดต่อๆไปนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมในคลิปนี้ท่านไหนที่ใช้รถ รุ่นนี้อยู่ก็ขอให้ทุกท่านขับขี่ปลอดภัย ทุกๆเส้นทางนะครับขอบพระคุณครับ